ปลาหมึก สบายดีพี่น้องสบายดีหมดสุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเปิ้ลสาวภูไทคือเก่าทุกคนมื้อนี้เฮาสิมาลักหน่อไม้อีโพ <laughs> มาลักหน่อไม้อีโพทุกคน อันมันมันมันอ้อแล้วหน่อไม้บงหน่อไม้อันอีโพหรือว่าอีโพบ่วะอีโพหรือไอ้แสงแล้วปลูกไว้ปลูกไว้อีโพเพิ่นว่าว่าเอาไว้เฮ็ดไม้มันอุ้ยยังบ่ฮอดยังบ่ฮอดยามฝนนำทุกคน เอาไปกินก่อนก็ได้ให้ทุกคนมาเบิ่งกัน
อ่ะ นะอ้าว
อืมมาเบิ่งมาเบิ่ง
อืม
เบิ่งแล้วมันอยู่ไกลก่อนอะ
อืม
พี่
อืม
ว้าวทุกคน
อืม
โคตรงามเลยหน่อไม้บงสิมาเบิ่งตัวนี้นี่นะทุกคนอืมป๊าดเบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆนี่นะอืมขาวอหลี เดี๋ยวเอาสิซับก่อนอึ๊บเสียมก็สู้ชีวิตให้เฮ้ย มันมีลูกมัน เอ้ยมีน้อง แบบนี้เหมาะกับต้มจ้ำแจ่ว ต้มจ้ำแจ่วแซ่บแบบนี้ ดอกมาเลย
สวัสดี
เห็นอีกแล้วทุกคน อืมที่เป็นอันนี้เนาะเนี่ยอันนั้นกระดาษ
อืมอืม
มาเบิ่งก่อนทุกคน อืม ตั้งอยู่ อันนี้หักเอาก็ได้ อ่านี่ทุกคนมาเบิ่งนี่ นี่ เป็นตะตูดน้อย
<laughs> อืม นี่
แหนงมันนี่ก็แซ่บแซ่บทุกคนเอาไปแกง
อืม
แต่ว่าแกงอันนี้มันมันสิหวาน
อืม
หน่อไม้ขาว
อืม
อืม ตั้งนี้เด้อ นี่ทุกคน ดงบักใหญ่ หน่อไม้บก ว้าว เราบ่ได้รดน้ำมันเลยฝนตกสองสามเทื่อแล้วมันออก นี่ดงใหญ่ เฮ้ยเฮ้ยมันมีน้องมันนำทุกคน มีดปาดบ่ได้ ต้องสับเอา อืม ใจมาก วนกลับมาก่อเก่าอีก อืม ได้หลาย เบิ่งอีกก่อน อื้อทุกคน ก่อนี่หลายแฮง แต่ก่อนน่ะก่อนี้มันมันอยู่แบบ มันอยู่โพนหั้นทุกคน ดินแข็ง แล้วฝนตกแล้วดินมันอ่อนบัดนี้ อีแม่เพิ่นก็โพนดินขึ้น โพนแล้ว มันเป็นหลายกว่าหมู่เลยบัดนี้ ดงบักใหญ่บักใหญ่ ได้หน่อไม้พอกินแล้วทุกคน เอาหลายยันกินบ่หมด เฮาสิไปใบแล้วก็จักต้มไว้ก่อนทุกคน ว่าสิไปตลาดไปหาซื้อกระดูกมาใส่ ให้แม่เฮากิน ไปหายานางพร้อม เออทุกคนไปตะสองอน ไปไปไป อืมเป็นหน่อนางดิน ขาวๆแบบนี้แกงโคตรหวานเลย ถ้าไปใส่เห็ดเข็มแห่งเต็กหวานเข้ากัน แต่เราสิบ่ใส่เห็ดเข็มเนาะ เพราะว่าย้านอีเมะเพิ่นว่าหวาน ก็สิหาใส่เห็ดกะตันเนาะ เห็ดกะตันกับกระดูกหมู มื้อนั้นแกงให้เพิ่น หน่อแบบนี้แหละ หน่อขาวๆแบบนี้ เพิ่นว่าว่าโอ้หวานว่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นบ่มักหวาน
ของเราบันเด้อนะ
มือสิพันไหมได้มีมือ
นี่ให้เมจัก แล้วเราสิไปหาซื้อปลาแดกก่อน หน่อไม้ขาวทั้งหมดเลย นี่ก็ซอยกันล้างผักล้างหมูทุกคน เอาหมูไปใส่หม้อก่อน แม่ตื้มน้ำนะเด้อแม่ นี่ผักเน่าป้า ยอดงามงาม นี่หมักอึกด้วย ใส่มะอือนำ มื้อนี้ก็มีมะโบบหน่อยนึงทุกคน มะโบบแล้วก็ ผักเน่า มะอื้อแล้วก็เห็ดกระตัน กระดูกหมู มื้อนี้บ่แกงแบบแกงแกงแบบคนในเมืองเขาแกงนะ <laughs> บ่ได้แกงคือบ้านๆ ตอนทำอิฐนะแม่เปิ้นว่าเพิ่นเยอะแกงใส่แมงกุจี้ ใส่แมงกุจี้ ใส่แมงขนูน แต่มันบ่มีทุกคน ฝนยังตกบ่หลายเด้ หน่อไม้ก็เอาอยู่เฮิรนบ่ได้ไปป่า หาเอาอยู่แถวเฮิรนนี่ พอแหละมื้อใส่หลายมันบ่แซ่บ
แซ่บ หวานเจี๊ยบ
ตัน เห็ดตันนี้ใส่ใส่หลายๆ มีผักสะแงงหน้าพร้อมทุกคนแต่ว่าอันนะแม่เปิ้นว่าเอากลับเอานี่ เป็นหยุ่ม เพิ่นใจฮ้อน ฟ้าวแกงฟ้าวแกงเพิ่นว่าหิวข้าวแห้งเลยตอนเช้าบ่ได้กินข้าวเลยข้ากินแกงหน่อไม้ เอาไปใส่กันเลยทุกคน หม้อน้อยแท้ อ๋อทุกคนนี้มาเบิ่งใกล้ๆมีมะเพ็ด มีมะเพ็ดอันนั้นนำ แม่นบ่วะ หรือว่าตำตำบ่มุนบ่ ใส่ลูโดดอ๋อแล้วใส่ลูโดด
สุกแล้วจริงเนาะ
อ๋อเข้ม
จ้ะ
แม่บ่ได้ใส่เกลือเลยบ่
อืมใส่ไปเลยจางหลาย เห็นบ่แม่ว่าแล้วหม้อน้อยอีเมนะ ก็บ่เอาหม้อใหญ่นะมา
น้ำก็น้อยเดียวนึงเนาะ
พอดีแล้วนำ อ้าว ผักเน่าสุกกับอันนั้นเปื่อยแล้วก็โอเค กับ
แน่นโต้
เขาตัดกัน
เป็นอะไรแบบนี้
สุดยอดเอา
ว้าว
คุณแม่ได้กินสมใจแล้วนะคุณลูกได้กินแกงหน่อไม้สมใจเด้อ
อ่าเต้
อ่า ชอบเลยพ่อค้า จานใส่
ลูโดดนำ มาแล้วจ้าเอาบอยบอยจัดไปบอย
กินเฮา
มาสิกินลูโดดป่ะ อ่ะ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 เอาเลยเอาเลย
ใครเอาคุณแม่นี่ ทิป
เอาบอยบอย
ไปเลย เอาเลย
อือหือ
โอ้จะมาแต่สิเรื่องเขาว่าหามาล้างนี่มองไว้
กับข้าวหุงทุกคน นี่มีลูโดดนำเอ้า อืม อืม
อืม
ฮ้อน
ของแท้เลย กับสดๆ อืม
มีชะแงงหน้าบ่
อืม คือรอยคือลูกคน
พักหน้าบ่สุกบ่วะ
จักผมมีกระดูก
โอ้
นี่เขาก็
ลูกหลานมันส้ม
เอ้ยอี
มากินน้ำกันเด้อทุกคน แกงหน่อไม้ ยามนี้หากินง่ายแล้วหน่อไม้ หวานหวาน ปลาหมึกพร้อมทุกคนผัดปลาหมึกใส่กุ้ง ผัดทะเล
ป๊อกสิกินบ่อีเลยสิกินบ่กุ้งนี่ กินบ่